นี่เสื้อไม่เอาใช่ไหม สวยมาก ราคาแบบ คุ้มค่า สวยไหมแม่
อืมโอเค
อันนี้อ่ะ
โอเย่
โอ้ไฮโซมากเลยอ่ะ
โอ้อุสเจส
นี่อันอันนี้คือไลฟ์สดเลยเหรอ
ไม่ใช่ไลฟ์ค่ะถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
เขาอยากรู้ว่าหนูมาซื้อ
ใคร
โอ้นี่สวยตัวนี้สวยสีน้ำเงินเนาะ
เสื้อผ้ามือสอง คนติดตาม
คนติดตามอ๋อ
บอกว่า ไม่ต้องแพงก็ไฮโซได้ค่ะ นี่สวยนะ
อืม เสร็จแล้ว
ไม่ต้องใช้ของแพง
เอ็งซื้อไปแล้วแม่
ใช่เสื้อผ้ามันซื้อใส่ครั้งเดียวนี่คือน่ารักอ่ะ
แม่จัดการหมดแหละ
น่ารักไหม
มันเหมือนมันจะไม่ชัดอ่ะแม่
อันไหนชัดอ่ะเปิดไฟ เปิดไฟสุดแล้วทางนี้ทางนี้
ไฟดับจ้า
เอาไฟดับ
ไฟดับไฟดับ
อุ้ยนี่น่ารักไหม แม่นี่น่ารักไหม
เออเออเออ
แม่อย่าถ่ายไกลดิ
โอ้ไอเอออันนี้สวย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 
แม่ชอบนะ
นี่โอเย่ของแม่
นี่แม่ผ้าสบายมากคนแม่ชอบแม่แม่ เนี่ยแล้วมาใส่ได้สองสองแบบ
โอ้ยมีกระเป๋าด้วยบ่
ใส่สองแบบอันนี้โชว์หน้าแบบนี้
หมวกบ่
แบบอย่างเงี้ยห้อยๆอย่างเงี้ย
เออ
กับอันนี้
นี่ไฮโซ
แล้วผ้าดูดิ
ผ้าเหมือนผ้าอะไรทิ้งๆอ่ะ
เออผ้าสบายนะผ้าใส่สบาย อันนี้แบบเรียบๆนะเรียบๆแต่ไฮโซมันจะมีแบบนี้มันจะมีเกลียวแบบนี้เรียบ
อืม สนใจติดต่อวะ
ๆอืม อันนี้ชอบไหมอันนี้สวยไหม
เออสวย
นี่ใหญ่นะแม่ใส่ได้
กูซักตาย
อุ้ยอันนี้น่ารัก
เออนี่สวย อันนี้เก๋ไก๋อันนี้สบิวติ้ว
เนี่ย
ไฟมันดับเปิดไม่ได้หรอก
เนี่ยสีแบบนี้ไฮโซนะแม่
อ่าอ่า
นี่ไฮโซนะ นี่ นี่แบบคุณนาย แบบหวาน
เองเหรอไม่ใส่ไม่ได้หรอกตัวมันเล็ก
ๆอุ้ยหนูชอบสีเขียวนี้ เป็นนี้น่ารักไหม น่ารักไหม
เออ
เท่ๆน่ารักอ่ะ
เนี่ยสีเขียวนั่นสวยนะ
เออ อันนี้เดี๋ยวขอ
นี่หนูชอบสีเขียวหนูหายาก
เออนี่ชอบสีนี้แหละ
รีดด้วย
แล้วไม่ต้องซักด้วยเพราะมันจะเป็นแบบอย่างนี้แหละสไตล์ยับยับ
ไม่ต้องรีด
เออไม่ต้องรีด
อันนี้อันนี้ อันนี้เสร็จแม่แล้วมันจะเป็นไรก่อน
นี่แม่ชอบไหมอันนี้อ่ะ
นั่นแหละสไตล์แม่
เออสวยใส่สไตล์นอน
อันนี้เรียบๆนะ
เหมือนตัวนั้นเลยว่ะตัวของแม่ตัวหนึ่งอะแต่มันสวย
เรียบๆนี่นี่นี่อันนี้
ส่วนมากสีดำมันจะสวย
นี่แม่สีดำ
เออนี่ไฮโซอ่ะ
เออลูกเล่น อันนี้อันนี้หนูชอบความเก๋ของมันแบบนี้
เออ
อุ้ยอันนี้หนูชอบสุด อันนี้น่ารักมากเลย
โอ้ไฮโซอ่ะ
นี่น่ารักหวานหวาน
อืมสวยอ่ะ
เออน่ารัก ดูดิ
เออ
น่ารักมากเลยอ่ะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่สวยนะนี่ นี่อันนี้อันนี้อันนี้น่ารักตรงนี้แม่
อืม
ต้องใส่กางเกงขาสั้นข้างใน
บายย้วยๆมันมันมีแต่สีดำเนาะอืม
อันนี้ของแม่ ใส่แม่อีกแล้วเนี่ยแบบเนี้ยเยอะมากเลย อันนี้อะกางเกงเอาเอาใช่ไหมเนี่ย
เอาเลย
เดี๋ยวแม่ปวดเยี่ยวแม่ไปไม่ได้นะปวดเยี่ยว
ไปได้เดี๋ยวมันงัดกระดุมออก
เธอต้องงัดตะขอนะ อันนี้ไปใส่แบบกับเสื้อเสื้อยืด อันนี้ละแม่เอาเปล่าเอออันนี้ชอบ
เออสวย
เนี่ย
อืมอืมอืม
สีสวยไปวัด เหมือนพระเลย เนี่ย น่ารักหวานหวานใส่แบบทรงตุ๊กตา
เออเวลานั่งดูดิเนี่ยสวยนะ
อืม
ตุ๊กตา
ดูสิ
คนตัวเล็กไงคือตัวเล็กก็ใส่
เออนี่เวลาเราถ่ายออกมาเนี่ย
นี่แม่เอาเกงนี้เหรอ
ใช่ใช่มันใส่สบาย
เอาเกงนี้ตกลงใช่ไหม
เอาเอาเอา เอาไปตัวหนึ่ง
แต่อันนี้หนูใส่แล้วใหญ่ไปไหมแต่ว่าหนูชอบหนูชอบมันน่ารักอ่ะมันน่ารักอ่ะ
ลองใส่สิหนูใส่มันสวยเนี่ยใส่แล้วมันดูแบบ
อ่ะลองใส่ดู ไม่เคยแต่ชอบทรงมันชอบความมันดูต้องใส่กับผ้าถุงปะ
เกงขาสั้นก็ได้เกงยีน
เนาะเป็นแนววินเทจไง
อืม
คุณป้านับเลย
คุณป้าก็จะนับเลยนะ
อุ้ย พอดีไหม
เออไฮโซเลิศ
หรอไม่ดูแก่ไปหรอแต่ชอบสีเขียวอะ
คือสีเขียวหนีซับไง
แต่สีเขียวมันชอบหนูชอบ
เหนียวซับดีอ่ะ เพราะสีเขียวมันดูเด่นไงมันสวยไม่ชอบสีแบบนี้แหละ
นี่หรอแม่มันไม่ใหญ่ไปหรอ
ไม่ใหญ่หรอก
สวยนะป้าเออสวย
น่ารักนะ เราใส่กับไอ้กระโปรงกระโปรงพีชดิกระโปรงพีช
เป็นไปได้
นี่หรอ
เออ
นี่หรอ
เออ
เป็นครูเลยกู
ติดกระดุมแขนไม่เดิน
เออเป็นครูเลยแต่ว่าเสื้อวินเทจมันสวยนะ
เออ
ต้องใส่กางเกงขาสั้นก็ได้นะ
เออใช่ใช่ใช่
เกงยีนขาสั้น ชิบหาย
อันนี้สวย
น่ารักไหม
เออนี่สวยแบบแบบสบายสบาย
ผู้ดีเนาะ แต่ผู้ดีเนาะ
เออเนี่ยนะพวกครูครูเขาจะหาแบบนี้แหละ
หมดแล้ว เรียบร้อยหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วปิด
ไอ้เนี่ยสี่ตัวร้อยหกสี่เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบนะ
ป้าลดไปเก้าสิบบาทแล้วนะ
โอเคเจ็ดร้อยห้าสิบ
จ้ะ
โอเคค่ะคุณป้า